Sedap woi.
Tu dua-dua ago ni.
Oh, dua ago.
เรือแบบนี้เรียกเรืออะไร
เรือกอเละ
เรือกอเละ เรือกอเละเนี่ย ราคาสูงไหมที่นี่ ขนาดเนี้ย
ขนาดนี้เหรอ
ขนาดนี้
4-5 แสน
4-5 แสน ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดนราธิวาสนะครับ มาดูเรือกอและกัน แล้วก็มาชมวิถีชีวิตของชาวประมงที่นี่นะครับ ว่าเขาทำมาหากินเหมือนกับที่สตูลบ้านเราหรือเปล่านะครับ ที่นี่คือนราธิวาสเสน่ห์แห่งเรือกอและนะครับ ความสวยงามและความอ่อนช้อยของเรือ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เรานะครับ คนผ่านมาผ่านไปเข้าไปชมเข้าไปดูวิถีชีวิตชาวประมงที่นี่นะครับ หลังจากหาปลาเสร็จเขาก็ได้เอามาขายนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะซื้อได้ เป็นวิถีชีวิตที่น่าเที่ยวมากเลย ซึ่งหลาย ๆ คนที่ผ่านมาผ่านไป คนที่อยู่ข้างนอกอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าความเป็นนราธิวาสมีเสน่ห์มากน้อยแค่ไหน วันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเขาได้ปลาอะไรมาบ้างครับ ความสวยงามของเรือเหล่านี้นะครับเขาออกไปทะเลไกลไหม แล้วเช้าๆแบบนี้เขากลับเข้ามาขายปลา มีปลาอะไรให้เราได้ชม มาดูกันครับว่าวิถีชีวิตของชาวนราธิวาสอย่างไรบ้าง Buat apa, be?
Ni kokok kau tu, kokok titik.
Titik tak kokok tiga. Tiga banyak. Tiga titik banyak ni.
Tu dua-dua ago ni.
Oh, dua ago.
เรือแบบนี้เรียกเรืออะไร
เรือกอเละ
เรือกอและ
เจ้าของเรือ
อันนี้เจ้าของใช่ไหม
Boleh pikat.
เออเรือกอและเรือกอและออกกี่โมงอ่ะ
ออกตี 3
ออกตี 3อ๋อออกตี 3หัวรุ่ง แล้วไปวางอยู่ตีเท่าไหร่
แล้ว
วันตี 4ตี 5
Lalu.
สุโบก็ที่นู่นเลยสุโบในเรือเลย
เออ
แล้วก็กลับ อันนี้เอามาขายด้วย
มาขาย
เอามาขายเอาขายเสร็จแล้วก็ออกกลับใช่ไหม
เอากลับบ้านเลย
อ๋อออกกลับบ้านเลยปกติบ้านอยู่ไหน
บ้าน
กำปงอะไรอะ
ในหมู่บ้านหมู่บ้านชายทะเล
หมู่บ้านชายทะเลอ่ะ
ครับ
นราธิวาสนะนราธิวาสสมบูรณ์มากครับ
ครับ
โอ้ได้เยอะนะ อันนี้ปลาอะไรเขาเรียกที่นี่
Nah, ni
อีกแก้วบอกว่าไงอีกแก้วบอก
ปลาทูปลากิซี
อันนี้
ปลากีซี่
ปลาแดง
อันนี้ปลาแดง
นี่ปลาทู
ปลาทู เอ มาลายู panggil apa? ปลาทู
แกกระมองแกกระมอง
ที่นี่เรียกอะไร ฮะ
แกกระมอง
Ikan kemong.
เออ
ซื้อมาเป็นเหยื่อตกหมึก
เอานี่เอาไปทำอะไรไป
อันนี้เหรอผมซื้อ เอาไว้เป็นเหยื่อ
เอาทำเป็นเหยื่อไว้ตกหมึกอ่ะ
ตกหมึก ครับ
เอาไปออกตกหมึกอ่ะ
ครับ
กี่โมงอ่ะเวลาออกตกหมึก
ไม่แน่นอนแล้วแต่
ไปกับเรือนะ
เรือเนี่ย
ไปไกลไหม
เรือเล็กประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยปลาเนี่ย
อ๋อนี่ปลานี่ทั้งหมดเลยนะ
ของแกเนี่ย
เกตาแม่นะ
ครับครับ งานเฉพาะของแกอยู่แล้ว
ครับ พอเรามาซื้อปลานี่กิโลเท่าไหร่ไหม
นี่
ช่วงนี้
โล
เขาขายกิโล
ถ้าพวกตกหมึกนี่ประมาณ25 โลหนึ่ง
<laughs> อ๋อกิโล25 บาท
ครับ
โอ้ได้เยอะเลย ได้เยอะไหมได้เยอะไหม ได้เยอะ
ตัวเล็ก
สวัสดีครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
แบ่น้ำมัน
ชื่ออารัน
ชื่ออารัน
นราธิวาส
อารันนราธิวาส
ครับ
เป็นไงบ้างอาชีพประมง
อาชีพประมงก็มานานแล้ว
ทำมานานแล้วกี่ปีแล้ว
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแล้ว
พอดีฤดูนี้ ปลามันเข้า
อ๋อปลามันเข้านะ
ครับผม
ก็เลยได้เยอะหน่อย
ได้เยอะหน่อย
เห็นว่าวันนี้ได้เยอะ
ได้และ
ได้กี่กิโล
ได้ประมาณ70 โลได้
โอ้เยอะเยอะ อันนี้สดๆจากทะเลเลยไป
ครับผม
อันนี้เอามาขายนักท่องเที่ยวหรือว่าขายเท่าแก่หรือว่าไงครับ
ขายเถ้าแก่แม่ค้าก็มารับซื้อ
อ๋อเดี๋ยวแม่ค้ามารับซื้อ